เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus สิบ ที โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นอัปเกรด มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง มาพร้อมกับพลังการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ประสานกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลตัวท็อปในราคาเริ่มต้น สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท vivo วาย สามสิบห้า จอเปิดตัว ในเร็วๆนี้ยืนยันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ ให้รอมหน่วยความจำในตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้แรม แปด กิก บวกแรมเสมือน Extended RAM อีก แปด กิก ถือว่าแรมเยอะมากๆเลยในรุ่นนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
There are many
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุด OnePlus ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอัปเกรดอย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อว่า OnePlus สิบ ที โดยจะมาพร้อมกับสเปคบางส่วนนะครับที่มีการอัปเกรดมาจาก OnePlus สิบ Pro สำหรับ OnePlus สิบ ที นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด สองพันสี่ร้อยสิบสอง พิกเซล คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล และมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ และในเรื่องของการแสดงผลเป็นแบบ สิบ บิต เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่ง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ ขออภัย แล้วก็ในส่วนของ RAM นะครับ แบ่งเป็น สอง รุ่น แปด กิก และ สิบหก กิก ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับสำหรับหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ในรุ่น RAM สิบสอง กิก นั้นจะมีหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก มีวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับ อีกหนึ่งในไฮไลท์ของมือถือรุ่นนี้ก็คือระบบระบายความร้อนครับ ที่เรียกว่า OnePlus Cyclo Velocity นะครับ Vapor Vapor Cooling System ที่จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับของระบบระบายความร้อนในบางส่วนเนี่ยให้ดีขึ้น คือพื้นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกับมีการปรับวัสดุนะครับ ช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานกระจายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งทาง OnePlus เคลมว่า สามารถชาร์จแบตเตอรี่ สิบ นาทีเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันแล้วนะครับ ด้านของการถ่ายภาพครับ OnePlus สิบ ที ก็ให้กล้องหลังมา สาม ตัวในเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก OnePlus สิบ Pro ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับที่มีกล้องเหมือนกัน ในส่วนกล้อง Ultra Wide เนี่ยจะให้ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมไม่กว้างเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาจุดเก้า มาโคร สอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกล้องเซลฟี่กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล OnePlus สิบ ที มีให้เลือกสอง สองสีนะครับ ได้แก่สีดำแล้วก็สีเขียวนะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายสู่ยุโรปและสหรัฐนะ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม โดยจะเปิดราคาในสหรัฐอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ในรุ่นของ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท สำหรับรุ่น แรม สิบหก กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ส่วนวางขายในประเทศไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่ามีเบาะแสรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับโทรศัพท์มือถือจากค่าย vivo นะครับ คราวนี้เป็นคิวของตระกูล Y Series ในรุ่นของ vivo วาย สามสิบห้า ออกมาเพิ่มเติม จากรายงานล่าสุดนะครับ มีภาพ render ของ vivo วาย สามสิบห้า Series ออกมาแล้วนะครับ จะเห็นในเรื่องของกล้องหลังมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ให้ดูพรีเมียมตามยุคตามสมัยมากยิ่งขึ้นสำหรับ vivo วาย สามสิบห้า นั้นเตรียมเปิดตัวในประเทศมาเลเซียในช่วงเร็วๆนี้ พร้อมกับวางจำหน่ายนะครับในช่วงกลางเดือนสิงหาคม โดยจะมีจุดเด่นในเรื่องของกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ และมีหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้แรมมา แปด กิก รองรับฟีเจอร์ Extended RAM เพิ่มอีก แปด กิก ทำให้มีแรมโดยรวมนั้น สิบหก กิกเลยทีเดียว ราคาราวๆ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ริงกิตมาเลเซีย หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะวางเข้ามาขายในไทยหรือเปล่านี่ต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย